ไพ่ทาโร่มีตั้ง เจ็ดสิบแปด ใบ จะท่องจำความหมายยังไงหมด โอ้ยหัวจะปวด หัวไม่ต้องปวดหรอกค่ะเพื่อนๆ วันนี้นารามีข่าวดีมาบอกค่ะ นาราจะเปิดคอร์สสอนไพ่การอ่านไพ่เชิงสัญลักษณ์นะคะ เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านวิดีโอค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า บทเรียน ห้า วิดีโอด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีวิดีโอเวิร์กช็อปให้อีก หนึ่ง วิดีโอเป็น หก วิดีโอค่ะ และนารายังจะเข้าไปไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะคะ เป็นจำนวน สี่ ครั้งนะคะ ก็คือ สี่ สัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งนะ เพื่อเป็นการนะคะ ติดตามผลการเรียน แล้วก็เป็นการตอบคำถามนักเรียนเหมือนกับได้เรียนสดกับนาราด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ รีบสมัครกันเข้ามานะคะ ปกติแล้วราคาคอร์สจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ และนาราจะลดพิเศษให้ในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สมัครภายในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคะ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โอ้ my god อะไรจะถูกขนาดนี้นะคะ รีบสมัครกันเข้ามานะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ตามข้อมูลด้านล่างคลิป หรือว่าทักเข้าไปที่แฟนเพจ Nara LoveRise ก็ได้นะคะเออเพื่อนๆค่ะรีบสมัครเข้ามานะ เพราะถ้าหลัง เจ็ด สิงหาคมเนี่ยจะกลายเป็นราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ไม่มีที่ไหนให้อีกแล้ว แล้วก็เนื้อหาละเอียดแบบละเอียดมากๆๆๆนะคะ แถมได้เจอนาราในไลฟ์สดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ รีบสมัครกันเข้ามานะคะ พบกันในคลาสเรียนค่ะ